นานมาแล้ว พวกผู้เผยพระวจนะได้เขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า พระเจ้าจะทรงส่งพระเมสสิยามาช่วยพวกคนบาปให้รอด และนำพวกเขาให้กลับคืนดีกับพระเจ้า พระชนชีพของพระเยซูแสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดอย่างแท้จริง อิสยาห์เขียนไว้ว่าหญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย และก็เกิดขึ้นดังนั้น ด้วยฤทธานุภาพของพระองค์ พระเจ้าทรงทำให้มารีตั้งครรภ์และให้กำเนิดพระเยซู ดังที่มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ การอัศจรรย์เรื่องการประสูติของพระองค์เป็นหมายสำคัญของพระเจ้าว่าพระกุมารนี้คือพระเมสสิยาผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกว่าพระบุตรของพระองค์ เมื่อผู้คนมองเห็นพระเยซู พวกเขาก็เห็นธรรมชาติและฤทธานุภาพของพระเจ้า พระองค์ทรงรักษาประชาชนและให้อภัยความบาปของพวกเขา และทรงสัญญาที่จะให้สถานที่ในอาณาจักรนิรันดร์ของพระองค์แก่พวกเขา พระเยซูทรงสละพระชนชีพของพระองค์และทรงทนทุกข์ทรมานรับโทษแทนมนุษยชาติ และพระองค์ทรงคืนพระชน แสดงให้เห็นว่าฤทธานุภาพของพระองค์ยิ่งใหญ่กว่าอำนาจแห่งความตาย พระเยซูผู้ทรงเป็นพระเมสสิยาตรัสว่า เรามีอำนาจที่จะสละชีวิตของเรา และมีอำนาจที่จะรับชีวิตคืนมาอีก พระชนชีพของพระองค์เป็นไปตามที่พวกผู้เผยพระวจนะได้เขียนไว้ว่าพระเมสสิยาจะเป็นอย่างไร และย้ำให้มั่นใจว่าพระวจนะอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้านั้นเป็นความจริงและไม่เปลี่ยนแปลง พระเยซูทรงเป็นพระวาทะของพระเจ้าอย่างแท้จริง ในพระเยซูพระเจ้าทรงสำแดงพระองค์เองแก่ผู้คนในโลกนี้ พระองค์ตรัสว่าฟ้าและดินจะล่วงไปแต่ถ้อยคำของเราจะไม่มีวันสูญสิ้นไป ในปฐมกาลพระเจ้าทรงสร้างชายและหญิงเพื่อให้พวกเขาได้อยู่อย่างเป็นสุขจำเพาะพระพักตร์พระองค์ แต่พวกเขาไม่วางใจพระเจ้าและไม่เชื่อฟังพระบัญชาของพระองค์ การกระทำที่น่าอับอายนี้ทำให้พวกเขาถูกแยกออกจากพระเจ้า ในพระคัมภีร์ได้เขียนไว้ว่ามนุษย์ทุกคนทำบาปและผลของความบาปคือความตาย คนที่ทำบาปไม่สามารถมีชีวิตอยู่ในความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้ ดังที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมแกะให้ตายแทนบุตรชายของอับราฮัม พระเจ้าทรงส่งพระเยซูให้มาสิ้นพระชนแทนบุตรหลานของอาดัม พระองค์ทรงกระทำเช่นนี้เพื่อผู้ที่เชื่อวางใจในองค์พระเยซูจะได้เข้ามาสู่เบื้องพระพักตร์พระเจ้า เปโตรกล่าวว่าพระเยซูทรงเป็นผู้นั้นที่พวกผู้เผยพระวจนะทุกคนกล่าวถึงว่าพระเจ้าจะทรงให้อภัยความบาปของทุกคนที่เชื่อในพระองค์ ดังนั้นผู้ที่ติดตามพระเยซูจะหนีรอดจากการลงโทษและอยู่กับพระเจ้าชั่วนิรันดร์ เมื่อพระเยซูทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย พระองค์ตรัสกับผู้ติดตามพระองค์ว่าผู้คนจะประกาศในนามของเราแก่ชนทุกชาติว่าพระเจ้าทรงให้อภัยความบาปของบรรดาผู้ที่กลับใจและหันมาหาพระองค์ พระเยซูตรัสด้วยว่าพระองค์จะทรงส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าให้มาอยู่กับผู้ติดตามพระองค์เพื่อสำแดงให้พวกเขาเห็นความจริงและประทานฤทธิอำนาจที่จะติดตามทางของพระเจ้า เมื่อหญิงที่เป็นคนบาปกลับใจจากความบาปของนางและเริ่มติดตามพระเยซู พระเยซูตรัสกับนางว่าบาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้วเจ้ารอดเพราะเจ้าวางใจในเรา พระเยซูตรัสว่าเมื่อประชาชนรักพระเจ้าอย่างแท้จริง นั่นคือหลักฐานว่าพระเจ้าได้อภัยความบาปของพวกเขาแล้ว พระเยซูผู้เป็นพระเมสสิยาทรงเรียกให้คนติดตามพระองค์ เมื่อโจรบนไม้กางเขนเชื่อในพระเยซูและทูลขอให้พระเยซูช่วยเขาให้รอดพระเยซูตรัสว่าวันนี้เจ้าจะอยู่กับเราในเมืองบรมสุขเกษม คนเหล่านั้นที่ตัดสินใจที่จะเป็นผู้ติดตามพระเยซู อาจจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ของเขากับพระองค์โดยใช้ถ้อยคำทำนองนี้ ข้าแต่พระบิดา พระองค์ทรงชอบธรรม ลูกขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงรักลูก ลูกเสียใจที่ไม่เชื่อฟังพระบัญชาของพระองค์และทำบาปต่อพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงส่งพระเยซูมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแทนลูก และพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย ลูกขอบพระคุณพระองค์ ที่ทรงทนทุกข์ทรมานรับโทษความบาปที่ลูกได้กระทำ ลูกปรารถนาที่จะติดตามทางของพระองค์และรับเอาพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดและเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของลูก ลูกขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงอภัยความบาปของลูกและทรงเปิดทางสำหรับลูกให้เข้ามาและได้อยู่กับพระองค์ชั่วนิรันดร์ในอาณาจักรของพระองค์ ลูกทูลขอให้พระองค์ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์มาสถิตกับลูกและสำแดงทางของพระองค์แก่ลูก ขอประทานฤทธิอำนาจที่จะรักพระองค์ด้วยสุดใจ ที่จะดำเนินชีวิตที่พอพระทัยพระองค์แก่ลูก และขอให้คนสรรเสริญพระองค์ทุกแห่งหนในโลกนี้ อาเมน พระเยซูตรัสเกี่ยวกับผู้ติดตามพระองค์ว่าแกะของเราย่อมฟังเสียงของเรา เรารู้จักแกะเหล่านั้นและแกะเหล่านั้นติดตามเรา ผู้ติดตามพระเยซูพบปะกันกับคนอื่นๆที่รักพระองค์พวกเขาพูดกับพระองค์ในแต่ละวันพวกเขาศึกษาพระวจนะของพระองค์ในพระคัมภีร์พวกเขาหาทางที่จะทำตามแบบอย่างของพระองค์และพวกเขาบอกคนอื่นเกี่ยวกับพระองค์ พระเยซูทรงชี้แนะพวกเขาและเสริมกำลังพวกเขาโดยฤทธิเดชของพระวิญญาณของพระเจ้าผู้สถิตอยู่ในใจของพวกเขา พวกเขารักษาสิ่งที่พระเยซูตรัสไว้ในใจเมื่อพระองค์เสด็จสู่บัลลังก์ของพระองค์ในสวรรค์ พระเจ้าทรงมอบฤทธานุภาพทั้งสิ้นทั้งในสวรรค์และในโลกไว้กับเราแล้ว จงแน่ใจเถิดว่าเราจะอยู่กับเจ้าเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค